Three, two, one.
นี่แข่งกันนะครับห้าลูกครับผมว่าใครจะโดนคานเยอะกว่ากันเมื่อกี้นี้พี่เขาโดนไปหนึ่งลูก ครับผม ลูกแรกครับ ต้องชนคานนะฮะ ไอ้ ผลเป็นไงครับ ครับทานกันหมดเลยครับผม
พุทธพุทธ เราไม่เป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาละ
ไม่น่ารัก
หมดหมดใจละหมดใจ ไม่เป็นเพื่อนละเฮ้ยไม่ต้องมาจับ พุทธพุทธ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาจับ นั่นแน่ อุ้ย ตีสองเบาๆวันนี้ ที่สุดของหัวใจ ง่วง ง่วงจนน้ำตาเลี่ยนปะจ๊ะ แน่ แน่